ขั้นแรกครูจะขอตรวจสอบความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่เดิม เกี่ยวกับเรื่องระบบต่อมไร้ท่อและกลไกควบคุมการสร้างและหลั่งฮอร์โมน จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าและต่อมไทรอยด์ของนักเรียนนะครับ โดยให้นักเรียนอธิบายความหมายของคำศัพท์ที่มีความเกี่ยวข้องกับระบบต่อมไร้ท่อ คนแรกปุญญดา คำถามคือ ระบบต่อมไร้ท่อคืออะไร และมีหน้าที่อะไร
ก็เป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสารเคมีประเภทฮอร์โมนค่ะ
ดีมากถูกต้อง ต่อไปเอกดนัย คำถามคือ ให้อธิบายลักษณะของต่อมไร้ท่อ
ก็เป็นต่อมที่ไม่มีท่อปิดก็มีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนในร่างกายครับ
ถูกต้องครับ ต่อไป ปัญชนิด คำถามคือ ให้อธิบายบทบาทของสมองส่วนไฮโปทาลามัสที่มีต่อการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ
ไฮโปทาลามัสนะคะเขาก็ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนแล้วก็ ที่มีผลเนี่ยไปควบคุมการ หลั่ง หลั่ง หลั่งฮอร์โมนต่อมใต้สมองส่วนหน้าค่ะ
ถูกต้องครับ ต่อไปนิรชา คำถามคือ ต่อมใต้สมองคืออะไรและมีบทบาทหน้าที่อย่างไร
ต่อมใต้สมองนะคะ เป็นต่อมไร้ท่อที่ มีบทบาทในการสร้างและหลั่งฮอร์โมนนะคะ มีผลไปควบคุมการหลั่งฮอร์โมนของต่อมไร้ท่อชนิดอื่นๆค่ะ
ถูกต้องครับ และสุดท้ายมนัสนันโภคบูรณ์ คำถามคือ ให้อธิบายบทบาทหน้าที่ของต่อมไทรอยด์
สร้างฮอร์โมนและควบคุมเมตาบอลิซึมภายในร่างกายค่ะ
ถูกต้อง
เราได้คำศัพท์มาเป็นแบบไฮโปทาลามัส จี เอช จี เอช อาร์ เอช acromegaly แล้วก็ epiphyseal plate อืมแบบจะแต่งยังไงอะ
แล้ว growth hormone มันคืออะไรอ่ะ ไอ้นี่ไง growth hormone มันเป็นสารที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตมันจะแบ่งได้อยู่สองอย่างคือมันจะหลั่งมากเกินไปกับหลั่งน้อยเกินไปอ่ะ เออ
เอองั้นเดี๋ยว ลองหาความหมายของแต่ละคำก่อนบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบแต่งประโยคเออลองช่วยกัน search ก่อน
ไหนดูซิ
Acromegaly คือชื่อ
เฮ้ยนี่คุณเก่งเนี่ย
นี่ไงไฮโปทาลามัสไฮโปทาลามัสก็คือสมองส่วนหน้าปะ
ใช่ค่ะ
อ่ามีห้าคำเนาะก็คือคำแรกก็คือไฮโปทาลามัส เอฟ เอส เอช แอล เอช spermatogenesis แล้วก็ ovulation ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาคำห้าคำนี้มาต่อกันเป็นประโยคงั้นแบ่งกันหาไหม ได้โอเคแล้วก็ คือเหมือนเราจะต้องแบ่งพิจารณาเป็นสองสองอันก็คือ เอฟ เอส เอช แอล เอช ของเพศหญิง แล้วก็ เอฟ เอส เอช แอล เอช ของเพศชายก็ดูมาทั้งสองอันเลย
โอเค มันได้คือพวกเกี่ยวกับ ที เอส เอช ซี อาร์ เอช ไทรอกซินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ เดี๋ยว ลองเปิดอ่านในหนังสือดู
แล้วก็แบ่งหัวข้อกันหาก็ได้คนละ
อืม ก็ได้โอเค
ก็คือมันแบ่งความผิดปกติของ ฮอร์โมนจากไทรอกซินอะได้สองกรณีก็คือมีการหลั่งฮอร์โมนมากเกินไปกับน้อยเกินไป
อืมก็เหมือนต่อมใต้สมองใช่ไหมมันจะหลั่ง ที เอส เอช มากเกินไปก็ทำให้ไม่สามารถสร้างไทรอกซินก็เลยทำให้ไปยับยั้ง ที อาร์ เอช ทำให้เกิดคอพอกธรรมดาคอพอกธรรมดาเกิดจากการขาดไอโอดีน แล้วก็เมื่อเกิดการขาดของไทรอกซินลดลงทำให้เกิดคอพอก
กลุ่มเรานะคะก็ได้คำศัพท์ มีไฮโปทาลามัส neurosecretory cell ออกซิโทซิน เอ ดี เอช diabetes insipidus โอเคแล้วก็เราจะมาแบ่งกันหาคำศัพท์แต่ละคำนะจาก search จาก Google โอเคแบ่งกันหา อ่ะปุ๊บหาอันนี้ปุ๊บหาไฮโปทาลามัส แล้วก็ไอเดียหาอันนี้ อันที่สอง ห่วงหาที่สาม มาเพื่อหาที่สี่ มาหาที่ห้า
ไฮโปทาลามัสนะคะทำหน้าที่หลั่งฮอร์โมนประสาทที่ชื่อว่า จี เอช อาร์ เอช ซึ่งมีผลไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่ง growth hormone และถ้ามีการหลั่ง growth hormone มากไปนะคะ ก็จะเกิดโรค epiphyseal plate ค่ะ
Epiphyseal plate ไม่ใช่ชื่อของโรคนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อเยื่อที่เมื่อเกิดการแบ่งตัวแล้วจะทำให้เกิดการยืดยาวของกระดูกยาวหรือ long bone
สมองส่วนไฮโปทาลามัสนะครับ จะไปกระตุ้นการหลั่ง เอฟ เอส เอช มีผลกระตุ้นการสร้าง spermatogenesis ในเพศชาย และกระตุ้นการหลั่ง แอล เอช มี ผลที่ไปกระตุ้นเซลล์ interstitial ให้สร้างและหลั่งฮอร์โมนเพศชายครับ ส่วนในเพศหญิง เอฟ เอส เอช จะกระตุ้น follicle ให้สร้างเอสโตรเจนและ แอล เอช กระตุ้นการตกไข่หรือ ovulation และกระตุ้นเซลล์ที่เหลือใน follicle ให้กลายเป็น corpus luteum เพื่อสร้างและหลั่งโปรเจสเตอโรนครับ
ในผู้ชายนั้นฮอร์โมน เอฟ เอส เอช เนี่ยมีผลไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างอสุจิหรือสเปิร์มนะครับ ไม่ใช่ไปสร้าง spermatogenesis
ของส่วนหน้านะคะจะหลั่ง ที เอช เอช มากเกินไปทำให้ไม่สามารถสร้างไทรอกซิน จึงทำให้ไปยับยั้ง ที อาร์ เอช ทำให้เกิดคอพอกธรรมดา คอพอกธรรมดาเกิดจากการขาดไอโอดีน เมื่อเกิดการสังเคราะห์ไทรอกซินลดลงทำให้เกิดคอพอกค่ะ
การที่ต่อมไทรอยด์ไม่สามารถสร้างไทรอกซินได้จะมีผลไปกระตุ้นให้สมองส่วนไฮโปทาลามัสหลั่งฮอร์โมนประสาทที่ชื่อว่า ที อาร์ เอช ที่จะไปมีผลกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าหลั่งฮอร์โมน ที เอส เอช นะครับ
จะมีเซลล์ที่แยกออกมาเรียกว่า neurosecretory cell นะคะ มีหน้าที่สร้างฮอร์โมนออกซิโทซินและ เอ ดี เอช โดยออกซิโทซินเนี่ยจะกระตุ้นต่อมน้ำนม และกล้ามเนื้อมดลูกให้บีบตัวเพื่อเตรียมตัวที่จะคลอดลูก ส่วน เอ ดี เอช นะคะ มีผลให้มีการดูดน้ำกลับที่ท่อหน่วยไต และช่วยให้หลอดเลือดบีบตัว ซึ่งถ้าเรามี เอ ดี เอช น้อยมากเนี่ยจะทำให้เราเกิดโรค diabetes insipidus หรือว่าโรคเบาจืดค่ะ
ดีมากครับไม่มีความเข้าใจ